กฎหมายง่ายจัง แค่ฟังก็เข้าใจ โดยสำนักงานกิจการยุติธรรม
ตอนร่างทรงท้ายซอย
แม่แม่เมื่อกี้มีตำรวจมา เห็นว่ามาจับป้าที่เป็นร่างทรงท้ายซอยบ้านเราไปแล้วอ่ะแม่รู้ยัง
ฮะมาจับองค์แม่ได้ยังไงอะอาทิตย์ก่อนแม่ยังไปขอหวยเขาอยู่เลยเขาเลยให้แม่ซื้อเครื่องรางมาอุ้ยไม่อยากจะโม้
โอ้ยโกหกทั้งแพเมื่อกี้เขายอมรับแล้วด้วยนะ ว่าเขากุเรื่องขึ้นมาเอง ว่าติดต่อกับองค์แม่อะไรนั้นได้อ่ะ แม่โดนเขาหลอกแล้ว
ตายนี่แม่โดนหลอกเหรอเนี่ยโถเครื่องรางก็ตั้งแพง
การที่มิจฉาชีพฉวยโอกาสในความเชื่อ ความศรัทธา หรือความรู้สึกของคนที่เดือดร้อน หลอกลวงเอาเงินในรูปแบบของค่าครู ค่าวัตถุมงคล หรือค่าพิธีกรรมต่างๆ จะมีโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับเงินไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ
ดีโดนซะให้เข็ดมาหากินกับความเชื่อของคนแบบนี้ได้ไง งวดเนี้ยฉันจะไปหาเลขเด็ดจากที่ไหนล่ะเนี่ย
หากสงสัยเรื่องกฎหมายหรือได้รับความไม่เป็นธรรม ติดต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศ หรือโทรสายด่วนยุติธรรม 1111 กด 77 นะ <laughs> จะบอกให้